อาหารเย็นนี้จ้า นี่ทุกคนจ๋าไปได้กุนเชียงมากับไส้กรอกนะคะ แล้วก็ ปลานี้ซื้อให้ลูกๆนะคะ แล้วชิโร่ก็มีพิเศษนะคะ มี กุ้งสดด้วยค่ะ ของชิโร่นะคะ แม่ก็มีขนมหวานนะคะนี่ แล้วก็มีอะไรคะนี่โอ้โห ทุกคนออกจากแก้วไม่ได้ มีมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ทุกคนนี่น่ากินมากเลย ก็ได้นี่จ้ะทุกคนเขาเรียกว่าน้ำเต้าหู้นะคะ รสเผือกนะจ้านี่ทุกคนเพิ่งซื้อครั้งแรกนะ เดี๋ยวมาลองชิมดูจ้าว่าอร่อยหรือเปล่า เป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ Guten Abend miteinander สวัสดีทุกคนจ้า ไปเลาะตลาดมาทุกคนจ้า ไปได้ปลาซาบะย่างมาให้แมวนะจ้า แล้วก็ มีไส้กรอกนะคะ เราก็ได้อะไรของแซ่บมานะทุกคนคะนี่มะขามแช่อิ่มนะ ฝักใหญ่มากเลยจ้าทุกคน กุ้งสดนี่ลูกๆรอมากเดี๋ยวจะ ให้ชิโร่ทานก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำเต้าหู้นี่อุ่นๆเลยจ้า น้ำเต้าหู้อร่อยมากค่ะทุกคน เรียกว่าเต้าหู้นมสดนะคะ อันนี้ กินก่อนแล้วก็จะแกะปลาให้ลูกๆค่ะ นั่งรอกันมาก ขับรถไปรถเยอะมากทุกคนตอนเย็นนะ ฝนมันเหมือนทำท่าจะตกนะคะ ทุกคนแล้วก็ถนนหน้าบ้านนะทรายนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ ว่าจะแวะไปดูบ้านแต่มันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปดูนะคะ ทุกคน ชายรอมากเลยเหรอครับโอ้ลูกชายรอกุ้งเหรอครับ อุ่นที่เกอเอาโอ้โหทุกคน กุ้ง50 บาทนะคะ แบ่งให้เขานะคะ ทุกคนแบ่งให้เขากิน2 รอบนะ เอ้ายังไม่เอาไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ยชิโร่กันชเนนชิโร่คม ไม่มีใครกินนะคะ นอกจากชิโร่นะคะ นี่ หกห้าหกตัวเลยนะ แล้วก็นะครับไทเกอร์รอปลานะครับลูก ฮุบโอ้โห แย่งไปเลย โอ้โห แย่งกับมือ ชิโร่แย่งกุ้งกับมือหมามีนะครับ ทุกคนดูนะครับ ชิโร่กินกุ้งสดนะครับ โอ้โห ไทเกอร์ไม่กินนะครับ ไทเกอร์ได้แต่มองนะ วิสวพิงกี้วิสวไหน โอ้โห พี่ใหญ่กินคนเดียวเลย พี่ใหญ่กินกุ้งสดนะครับ พี่ใหญ่กินกุ้งสด Nochmal. โอเค โอ้ noch eine und fertig. Noch eine. Komm, noch eine und dann fertig, ja. โอ้ คนที่ชอบกุ้งนี่นะคะ ชุบ fertig โอเค มีปลาซาบะนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ไทเกอร์กับพิงกี้นะคะ ทุกคน โอ้โห ตัวเล็กแต่เนื้อแน่นมากเลย ก็จะแกะให้ลูกๆนะคะ โอเค Moment, Moment, aufpassen dich. Moment เดี๋ยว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  Moment, warten เดี๋ยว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 ต้องเอาก้างออกก่อนนะครับลูก Gräte, Moment, Moment, Gräte viel, warte. โอเค Nimm. โอเค So, die drei zusammen. Komm, ah. Bleib hier, okay? Ja. นี่ปลาซาบะอ้าว Karlchen ist schon wach. <laughs> Hallo, guten Abend. Morning, Skychen. <laughs> Hallo สกายเชนมาแล้วค่ะสกายเชนได้กลิ่นปลานะคะ โอ้ ปลาอร่อยมากเลย Lecker, lecker Fisch, lecker Fisch. Guck mal. Tiger, Pinky und Tiger und Chiro und Kaichen. โอเค เอามาเก็บ Leckerli, Leckerli. Kaichen, komm auf. Pass auf, ne? Okay? Bin glatte, okay? Guck mal. อืมอืมปลาซาบะนะคะ อร่อยมากเลย Leckerli. Leckerli. กินปลา กินปลานะคะทุกคน กินปลากับเด็กๆนะคะทุกคน ปลาอร่อยมากเลย มามิต้องไปซื้อให้ที่ตลาดเลยนะ ซาบะหนึ่งตัวนะคะ นี่วันนี้นะ วันนี้กินซาบะนะคะ แล้วก็มีอกไก่ต้มนะ กินหมดไปแล้วด้วยนะคะ ทุกคน Sky mag alles. Tiger schon satt. Tiger schon satt. ไปแล้วค่ะ ทีเกอร์อิ่มแล้วนะคะ แล้วก็สกายกินอยู่นะนู่น พิงกี้ไปแล้วค่ะ ส่วนชิโร่ก็นี่นะคะ กินกุ้งอิ่มแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห พี่ใหญ่อิ่มแล้วค่ะทุกคน โอเค bye bye นะจ๊ะ bye bye จ้า bye bye จ้า ทุกคนลูกๆอิ่มกันแล้วนะคะเราก็จะมาชิม ไส้กรอกก่อนนะคะ ทุกคนสักหนึ่งอันเนาะ กินน้ำเต้าหู้ไปก็อิ่มแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบข้าว เผ็ด เผ็ดมากทุกคน สลัม อันนี้เป็นแบบ วุ้นเส้นนะคะ ชิมให้เพื่อนได้ดูนะอันนี้วุ้นเส้น ทุกคนมี Glasnudeln นะคะ มี Glasnudeln อร่อยกว่า Chili Chili Kohl กุนเชียง ให้ทุกคน กุนเชียงนะคะซื้อมาอันละ15 บาทแบบไม่ต้องมาหั่นนะ หวาน กินนิดหน่อยนะคะ กินมือนะแซ่บ ว่าไงครับลูก ไม่ครับ กินมือแซ่บ พริกเม็ดทุกคน กินกับกุนเชียงให้หมดเลยก่อน ทุกคนพริกเผ็ด ให้กรอกวุ้นเส้นนะ แบบวุ้นเส้นเลยทุกคน ทุกคน วุ้นเส้นล้วนๆนะจ๊ะ เผ็ดมาก พอก่อนทุกคน นี่ของที่เราอยากกิน ของแซ่บอยู่นี่จ้า อันนี้แค่ชิมนะจ๊ะ ทุกคนเดี๋ยวมาชิมด้วยกัน เผ็ดมาก กินน้ำเต้าหู้ก่อนนะคะ รสเผือกนะคะทุกคน ไม่หวานมากอุ่นๆอร่อย ทุกคน พริกเผ็ดมาก เผ็ดที่ปากเลย ทุกคน มาชิม มะขามกันนะคะ มะขามแช่อิ่มก็แถมนี่มาให้ด้วยทุกคนพริกเกลือเนี่ยนะ ของที่เราอยากจะกินนี่แหละทุกคน อันนี้4ชิ้นในชิ้นละ10 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า เขาบอกหวานๆอมเปรี้ยวเนาะ อร่อยมาก ใหญ่มากเลย เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆ ทุกคนอร่อยมาก ฝักนี้ใหญ่มากโอ้โหเอาอีกหนึ่งฝักนะคะทุกคน มันอร่อยมากเลยอะค่ะมันออกหวานๆเปรี้ยวๆนะ ชนะเลิศเลยวันนี้ ติดฟัน อันนี้เขาติดฟันนะทุกคน ไปตลาดคือไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อเลยนะคะดิฉันไปซื้อเมล็ดผักนะคะทุกคน ซื้อเมล็ดผักบุ้งนะเพราะว่าอันที่โรยไว้แล้วขึ้นแล้วนะ กวางตุ้งนะคะ แซ่บ ทุกคน คำสุดท้ายค่ะทุกคน อร่อยมากเลย แซ่บมาก อีก2 ชิ้นพอแล้วอิ่มแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็มาทานเป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจ้าเจ้า